ถ้าเป็นเรื่องอาหารสัตว์ก็ขอเป็นทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียน เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศทุเรียน ผมวิ่งมาก็กลิ่นอบอวนกระจัดกระจายนะครับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับนะแต่เวลาได้เงินแล้วชอบ
มันก็จะอยู่ที่
การ
เปลือกทุเรียนสิบ
แนะแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ การผสมอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับ ถ้าจะง่ายๆนะครับ เอาเทกับพื้นนะครับ แล้วก็ ย้ายย้ายกองเอา มันจะง่ายกว่านะครับ
ตัวนี้โปรตีนจะอยู่ที่ สิบ
โปรตีน สิบสี่เปอร์เซ็นต์
สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
นะครับ
เราสามารถให้เป็นอาหารวัวขุนได้เลยนะคะ ถ้าเรากิน ถ้าเราให้อาหารแม่เลี้ยงลูก หรือว่าอาหารวัวพื้นเมือง อาหารวัวขุนที่เราไม่ได้เน้น มันจะโกง
มันมัน เครื่องลูกคูณมันมีใบพัดเนาะมันจะตีแล้วมันเทลง ถ้ามันเป็นหญ้าพวกนี้ มันจะ
เก็บตัวอย่างด้วย อ่า
ไม่ใช่ตักออกมาข้างล่างมีแต่กองอะไรไม่รู้นะครับมีแต่ไอ้พวกนั้นกากเหลืองเต็มเลย
มีแต่แร่ธาตุกับกากเหลือง